คำถามที่ว่าเงินน้อยมากๆเนี่ยนะครับ หลักร้อยต่อเดือนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเงินล้านได้จริงไหม อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนก็คงสงสัยกันนะครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันดูว่า ถ้ามีข้อจำกัดเรื่องเงินทุนเริ่มต้นน้อยๆเนี่ย เราจะใช้แนวทางไหนสร้างความมั่งคั่งได้บ้างครับ
ค่ะ คือหัวใจหลักจริง ๆ ของการสร้างความมั่งคั่งเนี่ย มันมี 3 ส่วนนะคะ ก็คือเงินลงทุน เวลา แล้วก็ผลตอบแทน ทีนี้พอเงินลงทุนเรามีจำกัดเนี่ย อีก 2 ปัจจัยคือเวลาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอัตราผลตอบแทนเนี่ยค่ะ จะกลายเป็นเครื่องมือสำคัญเลย
ครับครับ
ซึ่งการจะสร้างผลตอบแทนให้มันสูงขึ้นได้เนี่ยนะคะ มันก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจค่อนข้างมากเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ งั้นลองดูพลังของมันหน่อยไหมครับ สมมติเราเก็บเงินเดือนละ 500 บาท 30 ปี อ่ะ เงินต้นรวมก็คือ 180,000 บาทใช่ไหมครับ ถ้าได้ผลตอบแทนแค่ 2%แบบฝากประจำทั่วไปเลย ปลายทางจะมีประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็อาจจะได้สัก 240,000 บาทประมาณนั้นค่ะ
โห เพิ่มขึ้นน้อยมากจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แทบไม่เห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ มันก็เลยแสดงว่าแค่ฝากเงินเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบแล้วสำหรับคนทุนน้อย ที่อยากให้เงินมันเติบโตนะคะ
ครับครับ แต่ถ้าเราขยับผลตอบแทนขึ้นล่ะครับ สมมติที่ 5%เงินก้อนเดิมจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ
ถ้า 5%ก็จะขึ้นมาเป็นประมาณ 400,000 บาทค่ะ
เริ่มเห็นความต่างแล้ว ถ้าได้ 8%ล่ะครับ
8%ก็เกือบเกือบ700,000 แล้วค่ะ
พอเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะครับ แล้วถ้าทำได้ถึง 10%ล่ะครับ อันนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว
ใช่ค่ะ ถ้าที่ 10%ต่อปีนะ เงิน180,000นั่นน่ะ แตะหลักล้านได้แล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วยิ่งผลตอบแทนมันสูงขึ้นไปอีก พลังทบต้นมันยิ่งแบบ น่าทึ่งมาก ถ้าได้ 15%นะคะ อาจจะกลายเป็น 2.8 ล้าน
2.8 ล้าน
ใช่ค่ะ หรือถ้า 20%ก็พุ่งไป 7.8 ล้านเลย หรือถ้าทำได้แบบ 25%ต่อปีนะคะ อาจจะไปถึง 21.8 ล้านบาทได้เลยค่ะ
โห คุณพระ ตัวเลขต่างกันเยอะมากจริง ๆ นะครับ แสดงว่าไอ้เจ้าผลตอบแทนนี่มันสำคัญสุด ๆ เลย แล้วทีนี้เราจะไปหาผลตอบแทนระดับต่างๆ แบบนี้มาจากไหนได้บ้างครับ เริ่มจากระดับแบบไม่สูงมากก่อนได้ไหมครับ พวก 5%อะไรแบบนี้
ได้ค่ะ ก็สำหรับผลตอบแทนระดับประมาณ 5%นะคะ ตัวเลือกที่อาจจะคุ้นเคยกันก็อย่างเช่นพวกหุ้นกู้เอกชน หรือว่าหุ้นปันผลค่ะ
หุ้นกู้
ค่ะ หุ้นกู้ก็คือเหมือนเราให้บริษัทเขายืมเงินเราไปนะคะ แล้วเขาก็จ่ายดอกเบี้ยให้เรา ซึ่งมันก็มักจะสูงกว่าเงินฝากธนาคารอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็มีความเสี่ยงมากกว่าธนาคารนะคะ
ครับ
สิ่งสำคัญมาก ๆ เลยคือต้องดูอันดับความน่าเชื่อถือหรือเรตติ้งประกอบด้วยนะคะ ไม่ใช่เห็นแค่ว่าดอกเบี้ยสูง ๆ แล้วกระโดดเข้าไปเลย
อ๋อ ต้องดูเรตติ้ง
ใช่ค่ะ ควรเลือกระดับที่เรียกว่า investment grade ก็คือตั้งแต่ BBB ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเรตติ้งที่ต่ำลงเนี่ย มันก็หมายถึงโอกาสที่บริษัทอาจจะมีปัญหาในการจ่ายคืนเงินเราได้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็แม้ว่าเรตติ้งจะดีแล้วก็ตามเนี่ยก็ยังต้องไปศึกษาข้อมูลบริษัท งบการเงินความน่าเชื่อถือเขาให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าในอดีตมันก็เคยมีเคสที่บริษัทเรตติ้งดีๆ ผิดนัดชำระหนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือต้องดูความเสี่ยงให้รอบคอบมากๆ แล้วหุ้นปันผลล่ะครับ ต่างกันยังไงกับหุ้นกู้
หุ้นปันผลเนี่ยเราเข้าไปในฐานะเจ้าของค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเลย แล้วก็รับส่วนแบ่งกำไร ไม่ใช่เป็นเจ้าหนี้เหมือนกรณีหุ้นกู้นะคะ
อ๋อ ครับครับ
ซึ่งก็ต้องศึกษาพื้นฐานธุรกิจกำไรแนวโน้มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทั้งสองแบบนี้นะคะ ผลตอบแทนราวๆ5%เนี่ยอาจจะยังโตไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ ถ้าเป้าหมายเราใหญ่มากๆจากเงินเริ่มต้นน้อยๆค่ะ
เข้าใจครับ ถ้าอย่างนั้นการขยับขึ้นไปมองหาผลตอบแทนที่สูงขึ้น อย่างระดับ 8-15%ล่ะครับ มีแนวทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ตรงนี้เราอาจจะมองไปที่สินทรัพย์ อย่างเช่นทองคำก็ได้นะคะ ที่ผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีก็อยู่ราวๆ 8%ค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกกองทุนรวมดัชนี
กองทุนรวมดัชนี
ใช่ค่ะ อย่างเช่นกองทุนที่ไปอิงกับดัชนี S&P 500 ที่ลงทุนใน 500 บริษัทใหญ่ ๆ ในสหรัฐนะคะ อันนี้มันก็จะกระจายไปในหลายอุตสาหกรรมเลย เฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมาก็ได้ราวๆ 12-13%นะคะ
ครับ
หรือถ้าใครชอบสายเทคโนโลยีหน่อยก็อาจจะดูเป็น NASDAQ 100 ที่เน้นหุ้นเทคเป็นหลัก อันนี้ก็จะโตเร็วหน่อยแต่ก็ผันผวนสูงกว่าเหมือนกัน เฉลี่ย 10 ปีที่ผ่านมาก็ได้เกือบๆ 15%ค่ะ
อ๋อ การลงทุนในกองทุนดัชนีแบบนี้ มันเหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลงลึกเลือกหุ้นเองด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเป็นแนวทางแบบpassive investing ที่ปล่อยให้ตลาดมันทำงานไป
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นวิธีที่ช่วยลดภาระการติดตามลงไปได้มากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราต้องการผลตอบแทนที่อาจจะสูงกว่า 15%ขึ้นไปอีกเนี่ยนะคะ การลงทุนแบบ active investing หรือว่าการที่เราต้องลงมือเลือกสินทรัพย์ลงทุนด้วยตัวเองเนี่ย จะเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลยค่ะ
Active investing
ซึ่งอันนี้มันก็ต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกเยอะเลย เช่นการไปเลือกหุ้นรายตัว หรือว่าการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ อย่างเช่นคริปโตเคอเรนซีนะคะ
อ๋อ อย่างเช่นบิตคอยน์ที่บางช่วงในอดีตนี่ โอ้โห ผลตอบแทนสูงมากๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างบิตคอยน์เนี่ย ในอดีตนะคะ เคยมีค่าเฉลี่ยผลตอบแทนที่สูงมาก ๆ ถึง 60-70%ต่อปี ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเราลองคำนวณเล่น ๆ ด้วยตัวเลขนี้นะคะ เงิน 500 บาทต่อเดือน 30 ปีเนี่ย อาจจะกลายเป็นเงินมหาศาลได้เลย
โอ้โห แต่ต้องย้ำหนัก ๆ เลยนะครับ ว่าอันนี้มันเป็นเพียงภาพสะท้อนพลังของผลตอบแทนสูงในอดีตเท่านั้น ไม่ใช่การการันตีอนาคตเด็ดขาดเลยนะครับ
ครับครับเข้าใจค่ะ
การที่จะทำผลตอบแทนระดับ 20-30%ต่อปีขึ้นไปอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ๆ จริง ๆ ครับ ต้องใช้ทักษะความรู้ แล้วก็ความเข้าใจในความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ จริง ๆ ครับ
แสดงว่าความรู้นี่คือกุญแจสำคัญเลยนะครับ ในการที่จะปลดล็อกผลตอบแทนที่สูงขึ้นไปได้
สำคัญที่สุดเลยครับ ยิ่งเรารู้เยอะขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งประเมินความเสี่ยงได้ดีขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นได้ แต่ก็ต้องระมัดระวังความเสี่ยงนั้นๆ ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องที่ต้องเตือนอย่างจริงจังเลยนะคะ ก็คือให้หลีกเลี่ยงทางลัดทุกชนิดเลยค่ะ อย่างเช่นหวยหรือการพนันต่าง
อืมหืมอันนี้สำคัญ
ๆ ใช่ค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกออกแบบมาให้เจ้ามือชนะเสมออยู่แล้วครับ มีแต่จะทำให้เงินเราน้อยลงไปอีก ไม่ใช่ทางสร้างความมั่งคั่งแน่นอนครับ ไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวเลย
ครับผม แล้วก็อีกอย่างที่เป็นพื้นฐานสำคัญมาก ๆ ก่อนที่เราจะไปคิดเรื่องลงทุนเสี่ยง ๆ นะคะ ก็คือควรจะต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินให้เพียงพอก่อนค่ะ อย่างน้อยๆก็ควรมีค่าใช้จ่ายสัก 3-6 เดือน เก็บไว้ เพื่อให้เราลงทุนได้อย่างสบายใจ ไม่กดดันแล้วก็ตัดสินใจได้ดีขึ้นค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยครับ มาถึงตรงนี้ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าเงินน้อยเนี่ยมันสามารถเติบโตเป็นเงินล้านได้จริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องฟลุกหรือโชคช่วยเลย แต่มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจเรื่องเวลา พลังของผลตอบแทนทบต้น การขยันหาความรู้เพื่อจัดการความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ วินัยในการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ ก็คือการเดินทางนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นที่การเรียนรู้ แล้วก็การลงมือทำเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แทนที่เราจะแค่ฝันหรือว่าหวังลมๆแล้งๆไปเรื่อยๆ เนี่ย ลองถามตัวเองดูง่าย ๆ ก็ได้ค่ะว่า มีอะไรเล็กๆ ที่เราพอจะเริ่มทำได้ ตั้งแต่วันนี้เลยบ้างไหม เพื่อที่จะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจทางการเงินของเราเองอะค่ะ
ครับ
บางทีนะคะก้าวเล็กๆ ในวันนี้อาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ในการสร้างความมั่งคั่งของเราในระยะยาวค่ะ